สวัสดีครับ พบกับผมหนุ่มเมืองช้างเหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะมารีวิว ตัวแท่นโชว์สินค้านะครับ พอแกะเข้ามาก็จะเห็นสายชาร์จ แล้วก็จะเห็นตัวเครื่อง ตัวหมุนโชว์นะครับโอ้เขาใส่กันกระแทกมาให้เรียบร้อยครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ ไม่มีแตกไม่มีบุบครับ แล้วเราก็ทำการแกะออกมานะครับ แกะออกมามีอะไรบ้างเอ่ย นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเปิดปิด แล้วก็ตัวเสียบ ของ USB นะครับ ข้างในมีอะไรแถมบ้างเอ่ย อ๋อ อันนี้ก็เป็นคู่มือ อ๋อ ไม่มีอะไรมากมายครับ ไม่ต้องดูก็ได้ครับคู่มือ แล้วก็ ปิดเข้าไปครับ แล้วเราก็ทำการ เทสสินค้าได้เลยครับ เราก็วางแท่นเข้าไปครับ แล้วเราก็เอาสายชาร์จเข้ามา ครับ ลองทำการเทสดูได้เลยครับว่า เป็นไงบ้างครับ จะถูกใจหรือไม่ถูกใจ สินค้าจะดีหรือไม่ดี เราก็หาที่เสียบนะครับ ที่เสียบก็จะอยู่ใกล้ๆปุ่มเปิดปิดหมุนซ้ายขวานะครับเราทำการเสียบเข้าไปครับ เสียบเข้าไปเลย นี่ครับ ตัวนี้จะมี2ชิ้นนะครับ ข้างบนจะเป็น ฝาชิ้นใหญ่ เราก็ทำการหาพวก หัวชาร์จของโทรศัพท์มือถือทั่วไปแล้วครับ เอามาลองเทสได้เลยครับ ลองดูได้เลยครับ ว่ามันจะใช้ได้จริงไหม ดีไหม มาครับ นี่ครับ ปุ่มเขาจะมีอยู่3ระดับนะครับ ปรับซ้ายขวาแล้วก็หยุดตรงกลางนะครับเราจะให้หมุนไปทางไหน เราก็ปรับได้เลย นี่ครับ อันนี้ผมก็ได้ ทำการ หมุนไปทางด้านขวานะครับ นี่ครับ เขาก็หมุนไปเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้แหละครับ โอ้แจ๋ว สินค้าตัวนี้ดีครับ แท่นหมุนโชว์สินค้า อีกระดับหนึ่ง เราก็ ปรับมาอีกข้างหนึ่งนะครับ นี่จะเป็นข้างซ้าย เขาก็หมุนไปเรื่อยๆ โอ้แจ๋วแจ๋ว สำหรับ พ่อค้าแม่ค้าที่ ชอบไลฟ์สด ขายของนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ดีครับ ต่อไป จะเป็นตัวฝาตัวข้างบนนะครับ ตัวนี้ จะเป็นฝาข้างบน ฝาครอบ ตัวนี้จะเป็นชิ้นใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ หมุนซ้ายหมุนขวา หมุนได้หมดครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ทางช่อง YouTube หนุ่มเมืองช้างครับผม